วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุด้านใต้ วัดเทพศิรินทราวาส ในการพระราชทานเพลิงศพ นายเศรษฐาศิระฉายา ซึ่งถึงแก่กรรมด้วยโรคมะเร็งปอด เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิริอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี นายเศรษฐาศิระฉายาเกิดเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เป็นบุตรของนายบุญรอด กับนางสมจิตศิระฉายา สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนวัดบวรนิเวศ นายเศรษฐาศิระฉายาเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่อายุ สิบหก ปี มีโอกาสฝึกหัดทักษะด้านดนตรี พัฒนาตนเองจนมีฝีมือได้เป็นนักร้อง และเป็นผู้ร่วมก่อตั้งวง The Impossible ในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ได้เข้าแข่งขันการประกวดวงสตริงคอมโบชิงถ้วยพระราชทาน ได้รับรางวัลชนะเลิศ สร้างชื่อเสียงจนเป็นที่รู้จักโด่งดัง และได้แสดงคอนเสิร์ตทั้งในประเทศและต่างประเทศ นายเศรษฐาศิระฉายายังมีโอกาสได้แสดงภาพยนตร์ เล่นละครโทรทัศน์ มีผลงานมากกว่า หนึ่งร้อย เรื่อง นอกจากนี้ยังเป็นพิธีกรรายการต่างๆมากมาย รวมถึงเป็นผู้กำกับการแสดง ผู้จัดละครและผู้จัดรายการ นายเศรษฐาศิระฉายายังเป็นผู้อุทิศตนเพื่อสร้างงานทางด้านสาธารณกุศล ช่วยเหลือเพื่อนักแสดงนักร้อง นักดนตรี ทำประโยชน์ต่อสังคมมาโดยตลอด เป็นผู้ที่มีความจงรักภักดี ต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ชั้นสี่ จตุถดิเรกคุณาภรณ์ และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับรางวัลพระราชทาน บันเทิงเทิดธรรม ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้รับรางวัลเชิดชูบุคคล ทางด้านผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่นแห่งชาติ ตลอดจนนายเศรษฐาศิระฉายา ยังได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ให้เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ดนตรีไทยสากลขับร้อง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ด้านชีวิตครอบครัว สมรสกับนางอรัญญานามวงศ์ มีบุตรสาวหนึ่งคน